โอเค โอเค เอาไอ้เหี้ยขี้มาไงเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยมึง นิดหน่อยหน่อย
เว้ยแล้วล่ะ เว้ยแล้วล่ะ
ไม่ได้นะ
โอ้โห
ไปเลย
โหตายไอ้สัตว์
เคยกูเคย
เหี้ยมันไม่ได้ว่ะถ้ามันหลุดคือมันหลุดเลยใช่ไหม
ไม่มีอันติว่ะ
ความเกิด
เชี่ยแม่งมันบัง
สะท้อนไอ้เหี้ย
เลือดน้อยเกิน
โอ้ โหจัง
<laughs> เฮียเลือดแม่งไปถึง
อ่ะ
ตัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียเอ้ยโดนหอกไอ้สัส
โอ้สามตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหอกมาจากมืด
ยังไงมันไปเอามันไปเอายูฮานเรา
เนี่ยไม่เป็นไรกันหากลางหากลาง
โอ้โหเฮีย
ถอยเลย แบบ
มันติดอ่ะ
สภาพ คงสภาพไว้แบบให้ไม่ให้มันคิว
มันวิ่งเร็วกูได้ไงวะต้องลงเท้าด้วย ไอ้เจ้า
กู หนีพวกเหี้ยนี่ไงกูเลยแบบ กลัวว่า กูหนีไอ้สามตัวนี้ไงมันรออยู่เลยอ่ะมันรอ มาเมื่อไหร่นะมาเลย
ไม่ได้ไป
มันโดนก็นิ่งนิ่งนิ่งไอ้เหี้ยนิ่งทีเดียวทีเดียวเออ
ไอ้ไม่แดก น้องไม่แดก
โอ้นิ่งเลยอ่ะ
โอ้นี่มันสตันทีมนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทั้ง
เฮ้ยกูมาว่ะ
คำเดียวว่านิ่ง
กูเจ็บตัวแล้วเหรอ
ทอนไปยังวะ
เดี๋ยวอย่างกู
มันอยู่ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้
เพลงดาบผ่ามิติเลย
ซัพพอร์ตระดับเทพมาตายใช่ไหม
เฮ้ย
มีดาลีมีดาลีตรงนี้
เรลี่เรลี่ตรงเลสนะ
แจ็คมาวะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ โอเคโอเค
สวย
โอคิว
ไอ้เหี้ยแม่งแปดมารวบตึงกู
เอ้ย
เฮ้ยมึงคุยขนาดนั้นมันจบได้เลยพระเอกเหี้ย
ยอมมั่งวะ อ่า
อ้าว เหี้ยคือ
เทพกระบี่เทพกระบี่
เยอะสับกูสัตว์
กูเทพกระบี่
มึงสับกูแล้วแม่งก็เดินไปไหนก็ไม่รู้
กูคือเทพกระบี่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 
ดีคุยเลย
สนุกเลยนะมีคนเนี่ยมีคนเข้าให้ไอ้เหี้ย
เทพกระบี่อ่ะเห็นไหมเนี่ยดาบกูเนี่ยทองขนาดนี้
ไป
ดิจิตอล
อื้อหือ
เอง
ครึ่งหลอด
ตาย
เฮ้ย
กระบี่กูสีทองขนาดนี้มันจะเอาอะไรชนะแล้ว
จริงอ่ะมึงลงมาเจอทวิตเบสกูตรงนี้อะไรสัส